รู้ได้ใช้เป็นวันนี้เราจะนำท่านมาพบกับอีกหนึ่งระบบขับเคลื่อนของรถสิบล้อสองเพลานะครับ นั่นก็คือตัวเสื้อเพลาหงาย มันจะมีการทำงานแบบไหนนะครับ ดีหรือไม่ดีกับแบบที่เราใช้อยู่ปัจจุบัน เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดกันเลย สำหรับตัวเฟืองท้ายแบบหงายเนี่ยครับจะมีในรถยุคเก่านะครับที่เรารู้จักกันสำหรับคนยุคเก่านะครับ นั่นก็คือรถทหารนะครับ เรียกว่ารถเลี้ยวนะครับ หรือว่าในรถที่ลากซุงลากไม้กัน และอีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว Hino แซด เอ็ม รุ่นเก่านะครับ ก็จะเป็นเฟืองท้ายแบบหงายลักษณะนี้เช่นเดียวกัน ตัวที่เอาให้ดูอยู่นี้ก็เป็นของตัว Hino แซด เอ็ม รุ่นเก่านะครับ เห็นไหมครับว่าตัวอ่างน้ำมันเฟืองท้ายจะอยู่ด้านล่างครับ ชุดด้านบนเนี่ยก็คือส่วนที่เราจะเอาในชุดของตัวบายสีเดยหมูมาใส่เข้าไปนะครับ สังเกตนะครับตัวในตัวเสื้อของตัวชุด เฟืองเนี่ยจะอยู่เยื้องนะครับ จะได้ไม่อยู่ตรงกลางของเสื้อเพลานะครับ สังเกตนะครับ เห็นไหมครับตัว แขนลูกหมากนะครับ มันจะขึ้นมาอยู่ด้านบน ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นตัว ชุดเฟืองท้ายนะครับ ลูกหน้านะครับ ที่เห็นตัวนี้ก็จะเป็นตัวบายสีนะครับ ส่วนชุดตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นชุด ในส่วนของตัวเดยหมูนะครับ แล้วก็ตัว ระฆังหน้านั่นเองของเฟืองท้ายลูกหน้านะครับ ในส่วนของตัวเฟืองนะครับ ในส่วนของลูกด้านหน้านะครับ ข้างบนเนี่ยมันจะไม่ได้มีแค่ใบสีกับเดยหมูนะครับ ตัวใบสีนะครับ จะมีอยู่สองชุด เดยหมูจะมีอยู่หนึ่งชุดนะครับ ซึ่งแตกต่างจากที่เราใช้กันอยู่ปัจจุบันนี้ ข้อดีของเสื้อเพลาแบบนี้นะครับ ก็คือมันสูงครับ ก็คือการข้ามพ้นอุปสรรคเนี่ยก็สามารถทำได้ง่ายกว่าเสื้อเพลาที่เราธรรมดาใช้กันอยู่นั่นเอง แต่ในยุคอดีตนะครับ ที่เราใช้ในรถเรียวหรือว่าในส่วนของตัวรถฮีโน่เองเนี่ย เทคโนโลยีมันจะไม่มีอะไรมากมายซับซ้อนครับ มันก็จะเป็นการหมุนไปพร้อมๆกันนะครับ ทั้งลูกหน้าและลูกหลัง ดังนั้นเนี่ยมันก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการกินช่วงล่างอยู่พอสมควร ในส่วนของรูปที่เห็นอยู่นี้นะครับ เป็นชุดแพท้ายนะครับ ที่เป็นเพลาหงาย นะครับ ตัวนี้เป็นของรถทางฝั่งอเมริกานะครับ สังเกตดูนะครับ ชุดแหนบนะครับ ไม่ใช่รถเกิดอุบัติเหตุแหนบคดนะครับ ตัวนี้เป็นรูปแบบการช้อนของแหนบใต้เสื้อเพลาเหมือนรถกระบะนะครับ นอกจากนั้นมีการพัฒนาเทคโนโลยีนะครับ ซึ่งเรียกว่า power divider นั่นก็คือการแบ่งกำลังนะครับ ไปในตัวล้อต่างๆของชุดเสื้อเพลาโดยการแบ่งออกสองชุดนะครับ อันดับแรกนะครับ มีการแบ่งนะครับ ระหว่างลูกหน้ากับลูกหลัง แล้วอันดับที่สอง มีการแบ่งระหว่างลูกซ้ายและลูกขวานะครับ ซึ่งก็เหมือนรถปัจจุบันรุ่นใหม่ๆนะครับ ซึ่งเดิมทีรถขับเคลื่อนสองเพลาเนี่ยจะมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่เราเรียกว่า ดิฟล็อกนะครับ เราจะใช้เวลาดึงขึ้นในกรณีที่เราต้องการให้ตัวชุดเพลาหน้าและเพลาท้ายขับเคลื่อน ไปในกำลังอัตราที่เท่าๆกันนะครับ มันจะแบ่งกำลังไปที่เสื้อลูกหน้าและเสื้อลูกหลังเท่าๆกัน และในส่วนของรถรุ่นใหม่ที่มากกว่านั้นนะครับ ก็สามารถที่จะแบ่งกำลังระหว่าง ล้อซ้ายและล้อขวา โดยมีอุปกรณ์ตัวซึ่งเรียกว่า limited slip นะครับ ให้ล้อซ้ายและล้อขวาเนี่ยสามารถหมุนไปพร้อมกันได้ ในกรณีที่ว่าล้อทั้งฝั่งหนึ่งมันเกิดฟรีขึ้นมา แต่ในระบบ power divider เนี่ยครับมีความอัตโนมัติมากกว่านั้น คือมันทำงานเองโดยที่เราไม่ต้องไปเปิดสวิตช์อะไรก็ตามนะครับ ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ ถ้าเกิดเสื้อเพลาลูกหน้าเกิดการฟรีขึ้นมานะครับ มันจะส่งกำลังไปตัวเสื้อเพลาลูกหลัง ในอัตราส่วน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือพลังที่อยู่ลูกหน้าอีกเพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยอัตโนมัติ หรือกรณีที่ว่าในส่วนของตัวล้อด้านขวามือนะครับ มันเกิด ติดหล่มขึ้นมานะครับ มันก็จะส่งกำลัง มาทางฝั่งล้อที่มีการยึดเกาะดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นล้อหลังด้านขวาเอง หรือจะเป็นล้อตัวหน้าด้านซ้ายเองนะครับ ให้มีกำลัง แรงเสียดทานมากขึ้นนะครับ โดยกำลังจะส่งไปอยู่ราวประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งในสาม นั่นเองโดยอัตโนมัติ แต่ปัจจุบันนี้ก็สามารถเลือกใช้ระหว่างดิฟระหว่างเพลาคู่หน้าหรือเพลาคู่หลังได้ หรือว่าจะแยกเป็น Limited Slip ระหว่างล้อซ้ายหรือล้อขวา ให้สามารถเลือกกฎการทำงานได้เองเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งก็ถือว่าระบบนี้พัฒนาจากระบบที่เราใช้อยู่ในเมืองไทยเนี่ยไปพอสมควรเลย ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะครับ จากคุณอั๋นเมืองกาญจน์ เอฟ ซี ของเราที่นำเสนอข้อมูลตัวนี้มาเป็นข้อมูลในการนำเสนอเพื่อนๆ หากมีข้อสงสัยอะไรนะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับลูกพี่